ตั้งใจไว้นานแล้วแหละ แต่พอเขาบอกว่าจะปิดปั๊บยังไงก็ต้องรีบมาแล้วเพราะไม่มีโอกาสอีกแล้ว
ร้านค้าที่เคยมีอะค่ะ มันก็หายไป ใช่ไหม ก็ยิ่งพอเห็นตอนที่เขาเก็บข้าวของก็รู้สึกใจหายนิด ๆ ตั้งใจจะมาเก็บความทรงจำ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นเนี่ย เราก็จะไม่ได้เห็นความเดิม ๆ ของที่นี่ ซึ่งเคยมาครั้งแรกเมื่อตอน เอ่อ เปิดใหม่ ๆ ก็รู้สึกว่ามันประทับใจ
อือฮึ
สวยค่ะ ที่นี่สวย แล้วก็ เอ่อ เป็นแบบจีน ๆ แล้ววัฒนธรรมเก่า ๆ แล้วก็เจ้าแม่หม่าโจ้ก็ศักดิ์สิทธิ์มาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอวันนี้ทราบว่า เออ จะปิดก็ ก็รู้สึกเสียดายเนาะ ก็เลยมาเก็บความทรงจำไว้เสียหน่อย
ทราบข่าวว่าที่นี่จะปิด ซึ่งเดิมทีก็ตั้งใจว่าจะมาเยี่ยมชมแล้วก็ชอบในศิลปะต่างๆนะครับของที่นี่บรรยากาศมันเป็นเหมือนเมืองจีนมาตั้งอยู่ที่เมืองไทยเนาะแล้วก็เป็นลูกหลานคนจีนคนหนึ่งก็เลยเอออยากจะมาเยี่ยมชมตั้งใจไว้นานแล้วแหละแต่พอเขาบอกว่าจะปิดปั๊บยังไงก็ต้องรีบมาแล้วเพราะไม่มีโอกาสอีกแล้วมันก็ดูแลร่มรื่นนะครับ มันเป็นบ้านรูปเรียกว่าสามด้านรูปตัวยูเนาะมีชั้นล่างมีชั้นบนและตรงกลางนี้เป็นลานอเนกประสงค์ใช้ทำกิจกรรมต่างๆได้เยอะมาก ด้านหลังที่เล็กๆเขาก็จัดดีมากนะเป็นสวนคล้ายๆเป็นสวนข้างบ้านสวนหลังบ้าน
ค่ะ
พื้นที่เขาจัดใช้สอยได้เต็มที่มากเลยครับ
อ๋อ
ทางด้านท่าเรือก็ดูดีนะครับบรรยากาศดีมาก
ฟีลมันก็คล้ายของเดิม แต่คนน้อยลง แล้วก็ เอ่อ ร้านค้าที่เคยมีอะค่ะ มันก็หายไป ใช่ไหม ก็ยิ่งพอเห็นตอนที่เขาเก็บข้าวของก็รู้สึกใจหายนิด ๆ ตอนที่เหมือนกับเป็นช่างที่เขาเอาเก้าอี้เข้าไปเก็บ แล้วห้องที่เราเคยเห็นว่ามันสวย ๆ อะ มันกลายเป็นห้องเก็บของ
ก็ใจหายเนาะมันมันเป็นสิ่งที่จะบอกว่ามันเป็นมรดกวัฒนธรรม ซึ่งใจก็อยากให้ดำรงเอาไว้ ให้คนรุ่นหลังๆได้มีโอกาสได้ได้มามาชมได้มาดูตรงนี้ซึ่งถ้าเขาปิดไปมันก็จะถูกต้องไปสร้างเป็นอย่างอื่นใหม่แล้วของพวกนี้ก็จะถูกทำลายทิ้งไป ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอย่างมาก